สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ วันนี้ลุงพลกับป้าแตนไม่อยู่นะคะ ย่าไหวไหมนี่ สวัสดีค่ะพี่มาจากไหนกันนะคะ
สวัสดีค่ะ หนูมาจากเชียงรายค่ะ
มาจากเชียงราย
ค่ะ ตั้งใจมาหาลุงพลนะวันนี้ไม่เจอเลยค่ะ
วันนี้ไม่เจอนะ นี่ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ อุตส่าห์แวะมาเที่ยวนะคะ วันนี้
นี่ลง YouTube นะไปดิ
ใช่ค่ะใช่ นี่นะคะ วันนี้ย่านะคะย่ารับแขกนะคะวันนี้ เป็นยังไงย่า
โอ้ย ตื่นเต้นอยู่หั่นละ
ฮะ <laughs> ตื่นเต้นวะคะย่า
อ้าว ย่าบ่จักเนาะย่าก็ได้
แบบว่าคือรับแขกอยู่ซุมือนุ่นเนาะย่า
จ้ะ
เหมือนจะชิน
จ้ะ
แต่มาทีไรก็
350บ่คะ
<laughs>
ติดไว้เถอะเลย
คุณแม่สวัสดีค่ะ
นี่นะคะวันนี้นะคะ
มาจากสุรินทร์ค่ะ
โอ้ FC มาจากหลากหลายที่นะคะวันนี้ย่าเหมือนจะชินกับการรับแขกแต่แขกมาทีไรย่าก็ตื่นเต้นทุกทีนะคะย่าบอกนะคะวันนี้นะคะ ก็ถือว่าย่ารับแขกรัวๆนะจ๊ะขอบคุณมากนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ